เวลานี้มีคนอยากเข้ามาคุณ เขาคนนั้นเป็นใคร เรามาดูซิว่าเขาอยากเข้ามาคุณทำไม คนคนนี้ เรามาดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คนคนนี้เขาอยากเข้ามาคุณ เขาคนนี้เป็นใคร ทำไมถึงต้องอยากเข้ามาคุณในเวลานี้ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขาอยากเข้ามาคุณในเวลานี้ เขาเป็นใครคนคนนี้ เป็นคลิปโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ5ใบ ทำไมเขาถึงอยากเข้ามาคุณ คนคนนี้ เป็นคลิปแรนดอมนะ คนที่เคยมีประเด็นต่อกัน คนที่เคยทะเลาะกันมาก่อน คนที่เคยมีความขัดแย้งต่อกันมาก่อน คนคนนี้ของคุณ คนที่มีในความสัมพันธ์กันมาก่อน แล้วมีการทะเลาะกัน คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูใต้สำรับ คนที่มีประเด็นต่อกัน Temperance ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไปคุณสองคนต้องมีการพูดคุย ต้องมีการประนีประนอมกัน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในทางที่ดี Temperance จากการที่คุณสองคน มีประเด็นต่อกัน มีการทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกัน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการ พูดกัน ประนีประนอมกัน Temperance Nine of Pentacles คุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเป็นผู้หญิงที่พร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ชาวธาตุดินประสบกันก่อน คุณมีความสุขอยู่กับตัวเอง นี่คือตัวตนของคุณ สี่ไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความสุขร่วมกันอย่างมากมายกับครอบครัว พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก คุณสองคนมีความสุขร่วมกัน สี่ไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพ ท่านรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง The Hierophant คนคนนี้ของคุณอยากเข้ามาขอโทษคุณ เขาอยากเข้ามาขอโอกาสจากคุณ คนคนนี้ที่เคยมีประเด็นต่อกัน ที่มีการทะเลาะกัน เวลานี้เขาอยากเข้ามาหาคุณนะ เขายังรักคุณ คนคนนี้ Two of Cups เขาอยากมาขอโทษคุณ จากเรื่องราวที่ผ่านมาเขาทำไม่ดีกับคุณ มีการทะเลาะกัน มีความไม่เข้าใจกัน ต่อจากนี้ไป เขาจะทำตัวให้ดี เขารู้สึกผิดที่ผ่านมาคนคนนี้ เขาอยากมาขอโทษคุณมากๆ คนคนนี้ เขาอยากมาขอโอกาสจากคุณ Two of Cups เรามาขยายไพ่กัน ที่ผ่านมาคุณสองคนมีประเด็นต่อกัน มีการทะเลาะกัน ต่างคนต่างเดินออกจากกัน เวลานี้เขาอยากเข้ามาขอโทษคุณ เพราะเขารักคุณ คนคนนี้ เขาอยากให้คุณให้โอกาสเขาคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน